อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่พลาดเวลาเราอัพวิดีโอตอนใหม่นะครับ
กราบสวัสดีครับผมเจอกับผมอีกหนึ่งครั้งกับรายการเกรียนเซียนการ์ดกับผมเมพคิงคิงแมนกับการ์ตูนเรื่องนี้ครับ Future Card Buddyfight Ace เล่มที่ 4 ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดไปดูพร้อมกันเลยจ้ายี่ห้า ในตอนนี้ครับต้องขอบอกว่าเป็นตอนพิเศษนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่า All Star Dream Team ยินดีต้อนรับสู่ GGG Cup Part 2 ในเรื่องนี้ครับก็จะเป็นการวาร์ปเรื่องราวนะครับไปสู่เรื่องราวของมิคาโดะกาโอรุ่นพ่อในการแข่งขัน GGG ครับซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าการต่อสู้ของเหล่าบัดดี้ไฟเตอร์หัวกะทิครับห้ามห่างกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจนสู่รอบชิง ระหว่างมิคาโดะกาโอพระเอกของเรานะครับที่เป็นผู้กอบกู้โลกกับคู่แข่งของเขานะครับกับบัดดี้ไฟเตอร์อัจฉริยะผู้เป็นสมาชิกของบัดดี้โพลิสที่มีชื่อว่าริวเอนจิทาสุคุครับผมในเรื่องนี้ครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ของรอบชิงที่ทุกคนเนี่ยเหมือนกับจับตามองอยู่นะครับกาโอเองก็บอกครับเฮ้ยจะได้สู้กับรุ่นพี่ทาสุคุครับต้องแจ่มแน่ๆเลยทาสุคุก็คิดแบบนั้นครับแต่ทว่าสีหน้าเปลี่ยนไปเศร้าลงแล้วพูดขึ้นมาว่าแต่ฉันกลับเศร้านิดหน่อยนะทำไมล่ะทำไมล่ะ เพราะว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ต่อสู้กับนายไงล่ะกาโอทุกคนได้ยินแบบนั้นครับก็ตกใจครับทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นทาสุคุจะเลิกเล่นแล้วหรอหรือว่ากาโอจะเลิกเล่น ทาสุคุก็บอกครับว่า ฉันแอบได้ยินมากาโอตอนที่นายคุยกับดัสน่ะบอกว่านายจะออกเดินทางใช่ไหมล่ะกาโอรู้ว่าทาสุคุรู้แล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะออกเดินทางก็รู้สึกว่าอายจังรู้แล้วเหรอก็บอกว่าฉันเนี่ยจะออกเดินทางไปสู่โลกกว้างกับบาสึนั่นเองนะครับทุกคนก็ตกใจทำไมล่ะฉันยังไม่สู้กับนายเลยนะทำไมนายต้องไปด้วยไม่ไม่ไม่กาโอครับก็มีการบอกว่าเขาต้องการจะเดินทางไปสู่ทั่วทุกมุมโลกครับเพื่อตามหาบัดดี้ไฟเตอร์สุดยิ่งใหญ่ไปเจอกับบัดดี้ไฟเตอร์ที่ซ่อนอยู่ตามหลืบต่างๆในมุมโลกต่างๆบนโลกใบนี้รวมถึงโลกอื่นด้วยเพราะในภาพเนี่ยดูเป็นภาพจักรวาลมากเลยนะอาจจะไปสู้ในจักรวาลอื่นก็ได้ทุกคนก็ตกใจครับว่าโอ้โหนายจะไปจริงๆเหรอแต่ว่านั่นแหละคือกาโอที่ฉันรู้จักล่ะพูดยังไงก็คงไม่หยุดแล้วล่ะโอเคทาสุคุได้ยินแบบนั้นครับก็บอกว่าแต่นายอย่าลืมนะว่าเราจะต้องแข่งกันก่อนกาโอได้ยินกันก็โอเคมาเจอกันเลยพี่ชายและตอนนี้ครับการต่อสู้ที่ทุกคนรอคอยอยู่ครับกับ GGG ครับก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับกาโอของเราครับก็มีการ call มังกรก่อเหล็กโอเวอร์เทิร์นดำบังเกอร์ดากอนดำก็พูดมาเฮ้ยตาฉันแล้ว ตัวทักซึคุครับก็ไม่น้อยหน้าก็พูดขึ้นมาครับว่าเตรียมใจไว้เลยแจ็คครับซึ่งแจ็คในที่นี้ครับคือหมายถึงว่า Shining Dragoner Jack Knight นั่นเองนะครับผมการต่อสู้ครับก็เป็นอย่างดุเดือดครับผมจนตัวพิธีกรครับก็บอกโอ้โหเดือดพล่านมากๆเลยนะการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆทันใดนั้นเองครับกาโอพูดขึ้นมาเลยครับว่าฉันนึกแล้วว่านายต้องมานี่คือการ์ดแห่งความทรงจำการ์ดที่มีคุณค่ามากกับการ์ดที่ทำให้ทุกคนได้มาร่วมกันจิตวิญญาณทุกอย่างรวมในใบนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกเรื่องอยู่ในการ์ดใบนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมการ์ดใบนี้คืออะไรใช่ครับมันคือกากันทัว Punisher ครับผมตัวกาโอครับประกาศ Final Phase ครับแล้วก็ใช้กากันทัว Punisher ตูมลงมาเป็นดาบยักษ์ขนาดเท่า stadium ฟันลงมาที่ทาซึคุครับนอนแผ่หลา50 เมตร จน life point ของตัวเองเหลือศูนย์แล้วก็บอกว่าฉันแพ้แล้ว ครับ จบแต่เพียงเท่านี้การต่อสู้ในครั้งนั้นครับก็เป็นผลคือกาโอเป็นผู้ชนะไปในที่สุดครับตัดกลับมาที่วันสุดท้ายที่กาโอพร้อมจะเดินทางไปสู่ทุกๆคนครับทุกคนก็มาส่งครับเฮ้ยนายจะไปจริงหรอนายไม่ไปไม่ได้หรอกาโอก็บอกเฮ้ยฉันต้องขอออกเดินทางนะแต่ว่าถ้าเกิดกลับมาครั้งหน้าเนี่ยพวกนายกลับมาเล่นบัดดี้ไฟท์กับเราได้ไหมทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าได้สินายต้องกลับมานะกาโอก็เลยบอกว่าโอเค ฉันจะออกเดินทางไปสู่ทั่วทุกมุมโลกหาบัดดี้ไฟเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ฉันต่อสู้กับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนบนโลกเอ๋ยมาเล่นบัดดี้ไฟท์กันเถอะ จบโอ้โห ในตอนนี้ครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเหมือนกับเป็นการทิ้งทวนเพื่อให้คนที่กำลังอ่านอยู่ปลุกความเป็นบัดดี้ไฟท์ในตัวคุณผู้ชมเนี่ยแหละขึ้นมาเพื่อวันหนึ่งครับคุณจะได้เจอกับกาโอเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมเอ๋ยเอาการบัดดี้ไฟของตัวเองขึ้นมาจัด deck ให้พร้อมแล้วฝึกกันให้เต็มที่เพื่อคุณจะได้เจอมิคาโดะกาโอก็เป็นได้ โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวทั้งหมดของยูกะลูกของกาโอครับต้องบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆและจบแบบประทับใจสุดๆเลยด้วยเรื่องราวเดินมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วรวมถึงหน้าที่ของผมด้วยหากถูกใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใกล้ๆมือคุณกดกระดิ่งถูกใจกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการติดตามด้วยตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับ
สำหรับการ์ดประจำตอนในวันนี้นะครับผมได้แก่การกันทัวร์ Punisher นั่นเองนะครับผมไม้ตายใบแรกสุดของ Future Card Buddyfight นะครับการ์ดในความทรงจำของกาโอนะครับผมกับความสามารถที่บอกว่าถ้าหากคู่แข่งมีพลังชีวิต 4 หน่วยหรือต่ำกว่า จะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 4 หน่วยนะครับผมและการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกลดทอนได้นะครับผมเป็นการ์ดไม้ตายประจำตัวของกาโอเลยนะครับผมใช้มาตั้งแต่ภาคแรก TD1 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ